สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องน้องหฤทัยนะครับผม วันนี้กับบรรยากาศหนาวๆนะครับผมวันนี้ บรรยากาศนะครับผมวันนี้หนาวนะครับผม ก็พาน้องหฤทัยออกเดินนะครับผม จะพาน้องไป ผูข้างนอกนะครับผมวันนี้จะพาน้องหฤทัยไปผูข้างนอก ก็เลยพาน้องหฤทัยเดินเล่นก่อนนะครับผมมีมี่แพนด้าอยู่นู่นนะครับผม มาด้วยนะครับผมมีมี่แพนด้าดูมาแล้ววิ่งมาแล้วแพนด้า ดูบรรยากาศนะครับผมหนาวมากเลยวันนี้นะครับผม มีมี่มาแล้ว วิ่งตามแล้วมีมี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะครับผม ก็จะพาน้องออกเดินเล่นนะครับผมเพื่ออากาศหนาวอย่างนี้ กลัวน้องจะขาแข็งนะครับผมเลยพาน้องออกยืดเส้นยืดสายนะครับผม เดินออกยืดเส้นยืดสายเสร็จแล้วก็จะพาน้องไป ล่ามข้างนอกครับผมมีมี่กับแพนด้าก็มาด้วย อันนี้น้องเจก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพาน้องหฤทัยออกเดินเล่นเฉยๆนะครับผม